สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีพี่ๆ เพื่อนๆ ทุกๆ บ้านนะคะ พอดีมื้อนี้เป็นมื้อพิเศษ ทั้งเพื่อนรักแล้วก็เด็กน้อยในบริษัทแวะมาเล่นด้วยนะคะเพื่อนๆ ลงกันเล่นน้ำในบ่ออีกแล้วจ้า มาเด้อ มาเด้อ มาเล่นนำกัน
พอแล้ว เอาเจ้ามันลากเขานี่ มาเปิดซื้อ
เอา ออก ออกเบิดยังฝนมาน่ะ
เออ
กูอายอยู่เนาะ บ่ได้มันถือมันจะบอก
<laughs> สงสัยปลาตาบอด หมู่เพิ่น อ่าน โอ้ย โตน้อยๆ <laughs> เออ หมู่ เออ เออกว้าง แคบก็แคบไป จันแสง จ้าจ๋าเลยบ่ได้ไปเฮ็ดข่าเลยเพื่อนๆ มีแต่ผู้บ่าวแนว นะ เออ แม่นความกินโลด <laughs> กินโลด
คักหลายจาน เออ บ่ซื้อดอก มีเงี้ยนี่
เออ ปลาซิวอ้าว เอาไปมุมพู้นจันแสงเธอน่ะออกซะแม่ เออ เจ้าก็ถอย
จั่งใดก็อยากได้กินปลาซิว แต่ปีนี้บ่ได้กินปลาซิวอยู่
เออ เออ จันแสงเธอปิดไว้ มันจะอยู่แจพู้นได้เฮ้ย บ่ลัก บ่ได้กินคักๆ เด้อ
เออ ดีอยู่ อีสานอยู่ลุ่มพู้น หน่วยใหญ่ปลาหลาย มันมาทำผลเว้ย
เออ มีแต่ผู้บ่าวแนว มีแต่ผู้บ่าวเมียเผลอ ทีมงานพ่อบ้านใจกล้ามาคอย หมู่มา หมู่มาบ่มีแนวให้กิน
เอามันเต็มรวด เต็มเงินถึงมาซื้อ
ค่ะ เพื่อนซี้เพิ่นนะ เพื่อน เพื่อนรัก
โอ้ บักใหญ่เลยบัด
โอ้ย
อยู่ในแหบ่
กดอยู่นี่แห กดอยู่นี่แห
แหหรือทางนอก จารย์แสง
เหยียบเท้าเตี้ยนี่ดี
<laughs> จารย์แสงมีแต่ตั๋วอยู่เรื่อย
โอ้ บักหลัง หลังเจ็ดหลังหยาเลยโตนี่บัด ของแท้เลย
เฮ้ย ฉายาจารย์แสง
หยาเลยโตนี่
จารย์แสงจอมตั๋ว
เก็บคิ้วนี่ละ
<laughs>
เบิ่งหมูน้ำเด้อ
คือคัก
โอ้ พี่ เขาอยู่กลางเลย
เอ้า
กลางเลย
จารย์แสง
มา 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 แบบนี้
<laughs>
อย่าตื่นกันดิ โอ้ย หน่อยเด้อ
มันลงมากลางเลย ลงมากลางเลย คือไวครับ ไวครับเว้ย
เล่นแถวเผาถ่านแล้วเป็นไงรถ เงาก็ยังเงาเขาละ
เอาละ สามคนแต่ขี้เหงากันเลย
โอ้โห สูงเลย สูงสูงคน
ฮะ
ทั่วเนาะ สามคนก็สูงสูงคนอยู่
มีช่วงตุ่มนี่แหละ ที่มาเนี่ย
มั่ว จารย์แสง
โอ้โห
เอ้ย
เอาอยู่ อยู่กลางนี่ไปใส่ที่เดียว
เอ้ย แม่นอยู่บ่ อายเพื่อนเด้จารย์แสง
มุดตัวเดียวล่ะ เอาไม่ได้ อีกวันเป็นลากไหม
บ่แม่นซูนซูนซื่อๆ บ่
เวลาหายใจเนี่ย
ลากมา ลากมา ลากพื้นมา
ครับผม
เบิ่งแล้ว
ได้แล้วบ่จารย์แสง
เอาเลย
ตัวเดียวเลย
<laughs> โม้แท้ได้จารย์แสงฮะ ก้อยแล้วว่าไปกินเหล้าเมาเจ้าอย่ามาเด้อ ข้อยบอก
มันอยู่เฮียนข่อยก็บ่ได้มาดอก
เออ หัดรำคาญลาวแน่ล่ะ
เออ มาส่งสการ
เออ รำคาญคักแล้วบ่แล้วฮะ สายจารย์แสงยกกันเด้อ เออ คืออยู่
วันเอิ้นเมาสุดนั่น
เออ
ก็บ่ได้นอนกับผู้นี้ก็เมา
เออ
เออ สอบ
จารย์แสงยกแน่ ระวัง
ครับ
เออ
พอดีงามๆ นี่ละ
เออ พอดีได้กับแกล้มหน่อยเนาะ ระวังมันฟง เอาออกเลย
พอดี พอดี พอดีงามๆ โอ้ คือตมคักเห็นเนาะ
เออ
หมู่มาหามาเล่นนำ มาค่ำโพด กว่าสิ นกหนูปูปี้ก็ฮอดบ่ได้สู่กันกินละมื้อนี้ฮะ
ละ อากาศมันร้อน
หมู่เมอก็บ่มี ต้องลากเอาแบบนี้ล่ะจั่งแซงเอ้ย บ่ลากบ่ได้กินคัก นี่ แล้วไปเบิ่งอีก เดี๋ยวยายจ๋าไปอันนั้นก่อน ยายจ๋าไปดังไฟก่อน พ่อบ้านเฮ็ดเป็นอยู่บ่
เป็นอยู่ครับ
<laughs> หน้าไวหลังหลอกแท้พ่อบ้าน <laughs> บ่แม่นสิหัวดวน คั่วหนูได้เพื่อนๆ เด้ บ่มีหยังให้หมู่เพิ่นกินน่ะนะ ไปเอาหนูนำปู่มา เพราะว่าปลามันก็บ่ค่อยได้มาค่ำ
กินแบบบุฟเฟ่ต์ กินแบบอาหารภัตตาคารบ้านทุ่ง
<laughs> พ่อบ้านน่ะลิ้นรัวเลยได้เพื่อนๆ เด้ มาสิเฮ็ดเมนูหยังอันนี้ฮะ
วันนี้มันคั่วแล้วนะครับผม
คั่วบ่ หรือผัดเผ็ด ผัดเผ็ดก็บ่มีเครื่องได้บาดนี้ฮะ
มีอยู่ครับ แต่ว่าวันนี้คั่วแล้วกัน
คั่วแบบใด คือบ่มีมะแขว่มะเขือซะ ปลามะเขืออยู่อันเฮือนปู่ต๊อกไปแม่เจ้าน่ะ เอามาเสียมาคั่วบ่ นี่ โอ้ย บรรยากาศ บรรยากาศบ้านนานะคะ
เอ้ย ไปเอาของ นี่ มาผักด้วย
หมู่เพิ่นแวะมาเล่นนำ
ไปเอาบักแข้ง เอาบักเขือ ไปเอามาบักเขือ บักเขือเลย บักเขือไว้ตอก
อ่อมหนู
ขาดเหลือยังน้ำแข็งบ่วะ มันเผาวะ
เผาแล้วเนาะ
เออเนาะ
สามตัวยังหลายอยู่บ่หนูในถังละฮะ
เหลือหลายอยู่ครับ เออ FC มาก็พอได้กินอยู่ครับ
หนูนาหนูดักเด้อเพื่อนๆ
ครับผม พอได้กินอยู่ครับ
พอหมู่เมือ
ครับ สามือดอกสาน่ะ
โซเล่ โซเล่ได้เพื่อนๆ โซเล่กัน มาเด้อ มากินข้าวแลงแซ่สิบ่ได้กินให้เบิ่ง บ่
กินบ่ล่ะ
เออ
ไทยพามา
เออ
ไอ้บ่ขอบ่น้ำดอก
เออ เออ เออ
สู้ปลา
บรรยากาศที่บ้านนาเด้อเพื่อนๆ นี่
บ่สู้ก็มีได้กินอยู่
มาเด้อ มาเด้อ
มันเบิดดอกปลาน่ะ
โอ้ย แบบนี้ ควันขโมงโฉงเฉงนี่คือบ้านนา
ดูเห็ดบ่ ดูเห็ดบ่ โอ้ย ควันได้เถาเถาเถา โอ้ย นึกกูกินนั่นนึง
ลากเอา มาหากินเอง
ทางเล่นน้ำ
นี่
กินกับผัวก็ซื้อมาจากตลาดพุ่น
<laughs>
เดี๋ยวมันเดี๋ยวกินอยู่
ตกมาเดียว มามือเดียว น้ำขึ้นเลย
นี่
ระวังสังกะสีได้ไปเหมือนกันนะ บางอย่างเขียวน่ะ
เฮ้ย เจ้าก็มาเบิ่งติละ มาอันนั้นออกนะแม่
ค่อยๆ ค่อยๆ นะ ค่อยๆ นะ
โอ้ย
พวกได้บาดพวก
ก็ฟ้าวมาเหยียบแล้วแม่จันแสงเธอน่ะ
พวกคักกัน
สิได้ปิ้งได้จี่อยู่บ่
ดังไฟโลดบาด ดังไฟโลด
ดังพอแฮงแล้ว เออ
ได้ปลาค่อดังไฟได้ บ่ได้ปลาค่อมันบ่
โอ้ย เพิ่น แม่นอีหลี ปลาอยู่ในน้ำเด้ มันฉลาดอยู่เด้ เข้าบ้าน
มันยาวโพด
นี่ว่ายาวโพดว่า
จมเลือด
ฮอดพุ่นบ่เด้อ
ว้า
เอียงเนาะ โอ้ เดี๋ยวแม่เนาะ บ่อ่อนอยู่
บ่มันต้องเกี่ยวกับมัน
เอาไปเลยมั้ง
แหตัวเตี้ยเด้อ
มันยาวกว่านี้นะมัน
แหลูกพี่เบิดสองด่าง ไปแก้น้ำมันอ่อย
ฮอดบ่ซูนปลาค่อเลยแม่นบ่นี่
ของแหดึงแหบ่
เงียบกริบ เสียหน้าค่ายแล้วพ่อบ้าน
แม่นหมอนี่อยู่เด้อ โอ้ มันเป็นสองรอบเนาะ
เออ ปกติมันผัดมีผักเนาะ มีผัก หมู่เพิ่นได้เพื่อนๆ บ่ บ่
เอาปลาไงเป็นพวกขวด โอ้
โอ้
โอ้ย เอาดูขวดเด้อ ไม่ได้มุดหรอก
โอ้
เอาอย่างนี้ก่อน หมายตามันไม่หำ ผู้ใดล่ะ หมายตาไว้หรือบ่ คือปลากระติกอะ
เอาจุ่มมันวะ จุ่มมันวะ
ปักมือ ปลาเข็งว่าซั่น
มุดเอามาเข็งไว้ โอ้ย
เข็งใหญ่แม่นเลยครับ
เลือดละถูกใหญ่มาสลิดมา
เข็งใหญ่มีเด้อาจารย์ มื้อนี้เหยียบเอาอยู่นอกกูเด้อมื้อนี้
นั่นแหละ อีกตัวเดียวนั่นแหละ เบิดเหีย
เออ ปลาซิวอ้าวขึ้นดีขนาดเนาะ
เตะไว้ยาก
ปลาสลิด มันฉลาดกว่า ตา เออ
จอบ จอบ
ลูกน้องจอบเขาเนี่ยเนาะ
เดี๋ยวก็ถือตม
เดี๋ยวมันได้เหยียดเหยียดอยู่นี่
นั่นเหรอ บ่ได้ไล่ บ่ได้นะ บ่ได้
เออ
เนาะ มันเป็นฟ้องอยู่นะ
ไปเลยจ้ะ ไปเลย ไปเลย
ก่อน ก่อน ตั๋วเอีย จาร
อยู่จมบักแค่นั้น
จารย์แสงมักขี้ตั๋ว
เอามันแถวนั้นละ
บ่แม่นสิปลาเข็งบ่เนาะเนี่ย
สลิดนี่นะ
อ๋อ บอกอ่อน นี่ก็นี่ก็เนาะ ตื้นกันนั่นละ ตื้นกันนั่นละ
ตั๋วตะหมู่
ไปว่า
จารย์แสง ตั๋ว เออ ตั๋วตะหมู่ ที่นี่บ้านนานะคะเพื่อนๆ พอดีอันเสี่ยวเพิ่น แล้วก็เด็กน้อยในบริษัทนะเพื่อนๆ แวะมาเล่น เดี๋ยวเพิ่นก็ไปทำงานนะคะ แต่มาค่ำ เออ พ่อบ้านดีใจหลาย
โอ้ มันมีเดียวดอก
ดีใจหลายเนาะพ่อบ้าน
ครับผม
เออ มีเพื่อนมาหา เออ
บ่ได้หยุดง่ายๆ เด้
เออ ดีใจหลาย
บ่พังนี่ บ่พังยาก เออ บ่รับบัตรเจ้าของก็บ่ได้หยุดเด้
เห็นหน้าเห็นตากันเลยที
ให้ลามื้อหนึ่งก็บ่ลา ถ้าลาบัดอันเขาหยุดให้ว่าซั่น
เขาลานั่นล่ะ มื้อเขาหยุดประจำปี ปีละเทื่อนั่นล่ะ
เออ เป็นไดพอใจบ่
ประจำสายก็ต้อง
โอ้ย บอกว่าลาแน่ จักมื้อลาแน่ก็ยังบ่ลา
แน่นอนเลย
จารย์แสงสรุปบ่ได้เลย ตั๋ว
ยังอยู่อยู่ครับ
ตั๋วหมู่
บ่ ยังอยู่อยู่ บัดนี้มันจะนี่อยู่
พ่อจะมากินนี่แหละ
เออ
นี่เดี๋ยวไปเอาเหยาะทางไหน อีพ่อน่ะเป็นไงเหยาะ อันนี้บอก โอ้ แหไกลกว่าดอกเนาะ แหยาวกว่าดอก
บ่มีปลา บ่มีปลา เออ อยู่หม่อง
เหยาะ
อุ้ย
หมู่บ้านมันอยู่
เออ เราใส่ไว้
ก้อยครับ
โอ้
ไปทางไหน
โตเขาละ ก้อยหลายโตเด้อ
หมู่เพิ่นมาดีใจว่าซั่นพ่อบ้าน
แหกว้างมันจะขึ้นมาเดียวอะ เหยียบบ่ถึงตัวบ่ดิ้น อักคักจริง
แม่นอยู่บ่เนี่ย
แน่นอน
เออ
แม่นแหมันกว้าง
เออ จารย์แสงจอมตั๋วแท้เด้
ดิ้นดีตัว ดิ้นดีเด้
อู้อู้ตลอด
โอ้ย แหบ่อนเหยียบจุด บ่อนเหยียบลงก็มีอยู่ ถ้าจะปวดคนคนที่ว่า ตามมาแกงอยู่ ก็สิแล่นไปเอามอไซค์ก็บ่อยู่
ไปหยัง
ไปเอาหนูนี่ไม่นาน
โอ้ย ก็ย่างไปแล้วๆ นี่ ไกลๆ หนึ่ง จงฟ้าวไปเอาเลยจารย์แสงตอนนี้
เดี๋ยวยังไปหานั่นหานี่
โอ้ย ย่าเจ้าคือได้หลายแท้
ตามฤดูกาล
กุดขา ฮะ ย่า
10 บาทก็เพราะว่านั่นสิเนาะ
ตัวเล็กเอาตัวเดียวมัน
ได้จักโตบ่ล่ะนี่
ฟ้าวไปเอาเด้อจารย์แสงหนูค่ะ เออ โอ้ย ลอยกว่าสิได้ปลาดุกแต่ละรอบฮะ บ่ค่อยได้เด้
ครับผม ไข่สวยๆ ดุกนา
ปลาดุกเอ็น เออ ไปเอาหนู ไปเอาหนู มันสิบ่ได้กิน
เขียดเหรอ อร่อยดีมาก โอ้ เกินหน้าเกินตา แล้วเขาก็มีแบบ โอ้ งามมีแล้ว
พี่สร้างกินบ่ได้พุ่นเนี่ย ขั่วหนู คือนานสด
เออ เขากินปิ้งซะ
เขียดก็คันไป
เจ้า เจ้า บ่แม่นแม่สร้าง
กูวะ
คือนานสดแต่ดอก
เขียดก็คันไปลุง
ลูกแม่นี่บ่เคยหีไผนะ
แซ่บแซ่บ อ่อมหนู
โอ้ บรรยากาศคักได้มื้อนี้นะ แต่เฮาก็สั่งบ่เป็นเลย เมนูเฮาสั่งบ่ได้เลย เฮาก็สั่งได้อย่างเดียวเลย คือเมกาโน่ เมกาโน่ไม่มีน้ำตาล เอาแบบ
ผู้ใดกินอเมริกาโน่ก็เท่แล้วเนาะ
โอ้โห
อเมริกาโน่ไม่หวาน
หล่อแล้วเนาะ ไม่ใส่น้ำตาล
ไม่ใส่น้ำตาลนี่หล่อเลย กินอเมริกาโน่นี่
กับเอสเปรสโซ่นี่ ที่หนึ่ง
ตายแล้ว ไปบ่ฮู้นะ
คือบ่
กินได้ไหม
คือบ่สด
กิน
ย่านมันบ่เข้าคำเขา
มันสุดยอดเลย โอ้ พรุ่งนี้ค่อยเหมารถบอกเลย โอ้ เป็นไง สุดยอดเลยวะ อ๋อ วันจันทร์ร้านปิด
แซ่บเลยนี่นะ
มาอยู่แล้วคือเดี๋ยวเบิ่งพ่อใหญ่น่ะ แล้วดักตอกเบิ่งเลยเฮ็ดหยังก็เฮ็ด แนมแล้วแนมอีก แนมแล้ว
หยุดครับดิ
ทางเข้าบ้านเลยนี่
กินข้าวนะเพื่อน
แต่บรรยากาศดีดี บรรยากาศดี บรรยากาศดี บรรยากาศดี
โอ้ย เสียงสดเถอะ
บรรยากาศดี
กินข้าวนะเจ้าน่ะ
อ่ะ กินหลาย
เรามากินตอนท้ายตาแสงฮะ
เอาลอง
มื้อนี้เป็นวันของพ่อบ้านนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเพื่อนรักคนใส่เสื้อสีดำแวะมาเล่นด้วยนะคะเพื่อนๆ ดีใจหลายเพื่อนค่ะ
ไอ้บ่
บ่ เป็นปลาไหลเผือกขาวเด้ ขาวหยวกเลยอะ
บ่
เออ พอเลี้ยงใส่อันนี้เจ้ามาแต่ไฮ่ จับออกมา มาต้ม โอ้ย ชิบหายแล้ว เฮ็ดแจ่วต้ม เดี๋ยวรอ
อ้ายเด้
นี่คือกินก่อนกูสิว่าล่ะ
เอ้ย ถ่ายรูปอ้ายดู มาหาอ้ายแหน่ สดชื่นแหน่บ่
กินน้อย
ๆ เพื่อนมันเป่างานวันเกิดแล้วบ่
อ้าย อย่าเว้าหลายเอา อย่าเว้าหลายเอา
ขอบคุณนะคะเพื่อนๆ